เปิดตำนาน9เศียรครู ที่ศิษย์มีครูทุกคนต้องบูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การประกอบพิธีต่างๆ จำเป็นต้องเชิญเศียรครูมาเป็นประธาน เศียรที่หนึ่ง เศียรครูพระอิศวร แทนสัญลักษณ์ขององค์พระอิศวร ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อีกองค์หนึ่ง และเป็นเทพเจ้าผู้ทำลายล้าง เวลาตั้งหัวโขนหรือศีรษะท่าน จะต้องตั้งให้สูงสุดกว่าหัวโขนอื่น 2. พระนารายณ์ แทนสัญลักษณ์ขององค์พระนารายณ์ ซึ่งถือเป็นเทพเจ้า ผู้บริหารและรักษาโลก เวลาตั้งหัวโขนหรือศีรษะท่าน จะต้องต่ำกว่าพระอิศวร 3. พระพรหม แทนสัญลักษณ์ขององค์พระพรหม ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าผู้สร้างโลก เวลาตั้งหัวโขนหรือศีรษะของท่าน ต้องต่ำกว่าพระอิศวร แต่เสมอกับพระนารายณ์ 4. พระพิฆเนศ เพลงสัญลักษณ์ขององค์พระพิฆเนศ ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งความรู้ สติปัญญา ศิลปศาสตร์ เป็นใหญ่ และอุปสรรคทั้งมวล เป็นเทพผู้อยู่เหนือการรจนาหนังสือ เวลาตั้งหัวโขนหรือศีรษะท่าน ต้องตั้งให้ต่ำกว่าองค์เทพอื่นๆ แต่อาจจะต้องระดับเดียวกันกับพระอินทร์ได้ 5. พระวิษณุกรรม แทนสัญลักษณ์ของพระวิสุกรรม ซึ่งถือเป็นเทพแห่งการช่าง การก่อสร้าง ไม่เกี่ยวข้องกับการละคร ดนตรี ที่ทรงเสด็จลงมาประทับยังเสากลางเวที เพื่อปกป้องพยันตรายทั้งปวง เวลาตั้งหัวโขนหรือศีรษะท่าน ต้องลดลงมาจากพระอิศวร พระนารายณ์ พระพรหม พระอินทร์ พระพิฆเนศ 6. พระปรคนธัน แทนสัญลักษณ์องค์พระปรคนธัน ซึ่งถือว่าเป็นครูปี่พาทย์ เป็นผู้ประดิษฐ์พิณ เป็นผู้แต่งคัมภีร์ กฎหมาย ที่เรียกว่า นารทินาธรรมศาสตร์ เป็นผู้รอบรู้ในการทั้งสาม คืออดีต ปัจจุบัน และอนาคต เวลาตั้งหัวโขนหรือศีรษะท่าน จะตั้งทางขวาของเวที รวมกับศีรษะพระครูฤาษีต่างๆ 7. พระปัญจศีขร แทนสัญลักษณ์ขององค์พระปัญจศีขร ซึ่งถือว่าท่านเป็นครูพิณและขับร้องต่างๆ เวลาตั้งหัวโขนหรือศีรษะท่าน จะต้องตั้งทางขวาของเวที รวมกับศีรษะพระครูฤาษีต่างๆ 8. พระพิราพ แทนสัญลักษณ์ขององค์พระพิราพ ถือเป็นครูสอนอสูรเทพ ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ ซึ่งศิลปะโขน ละคร ดนตรีไทย ของสักการะ ในฐานะที่เป็นครูดุริยางค์ศิลป์และนาฏศิลป์ เป็นเทพเจ้าแห่งความตาย ความหายนะทั้งปวง ในขณะเดียวกันก็เป็นเทพเจ้าแห่งความประสบโชค ขจัดโรคภัยต่างๆ เวลาตั้งหัวโขนหรือศีรษะท่าน จะตั้งทางด้านซ้ายของเวที ต่ำกว่าพระอิศวร แต่สูงกว่าหัวโขนยักษ์อื่นๆ และแยกออกมาจากกลุ่มใน นอกเหนือจากแพทย์หรือมนุษย์ 9. พระภรตฤาษี หรือพ่อแก่ พระฤาษีตาวัว พระฤาษีตาไฟ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง